สวัสดีค่ะพบกับ Tida Channel เช่นเคยคลิปนี้กี้มาอัปเดตประกาศฉบับที่ 4 ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเรื่องพายุไต้ฝุ่นโซเดลพายุระดับ 5เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ค่ะ 22 ตุลาคม 2563 พายุไต้ฝุ่นโซเดลพายุระดับ 5 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.1 องศาเหนือลองจิจูด 115.8 องศาตะวันออกมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนืออย่างช้าๆคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 25 ถึง 26 ตุลาคม 2563 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วส่งผลให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคอีสานมีฝนตกหนักกับมีลมแรงนะคะขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะประกาศวันที่ 22 ตุลาคม 2563 เวลา 17 นาฬิกานะคะก็เป็นพายุไต้ฝุ่นโซเดลเรียบร้อยและมีระดับความแรงถึงพายุระดับ 5 เตือนเน้นย้ำในส่วนของภาคอีสานทั้งด้านตะวันออกและตอนล่างนะคะเตรียมตัวรับมือไม่รู้ว่าจะหนักหรือเปล่านะแต่จะมีฝนบางแห่งและจะมีลมแรงเตรียมตัวไว้ก่อนนะกี้มาบอกมาเตือนจะได้ระมัดระวังตัวให้ถูกในช่วงวันที่ 25 26 ตุลาคมนี้ค่ะก็เตรียมตัวนะปลายเดือนอาจจะมีพายุเข้าอีกยังไงเดี๋ยวกี้มาอัปเดตให้ฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย